เนื้อหานี้เป็นความเชื่อความศรัทธาส่วนบุคคล สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่าน อย่าลืมกดติดตามเอาไว้นะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดการรับฟังเรื่องราวต่างๆที่ทางช่องมาตาหามาเล่าได้นำมาเสนอ ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านที่ได้เข้ามาติดตาม รับชม รับฟัง มีความสุข ความเจริญ ปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง มีสุขภาพ พลานามัยแข็งแรง สำหรับคลิปนี้ มาตาหามาเล่า จะมานำเสนอ เรื่องราวของหลวงพ่อชาสุภัทโท เมื่อท่านได้เผชิญกับความกลัวจนถึงขีดสุดในชีวิต ขอกราบนมัสการ หลวงพ่อชาสุภัทโท ทางช่องมาตาหามาเล่า ขออนุญาตนำเรื่องราวของท่านมาเผยแผ่ สืบทอด เพื่อเป็นอนุสติแก่สาธุชนทั้งหลาย หลวงพ่อชาสุภัทโท พระอริยเจ้าแห่งวัดหนองป่าพง ผู้ซึ่งได้หลุดพ้นจากวัฏสงสารไปแล้ว มาตาหามาเล่า ขอย้อนเรื่องราวกลับไปในสมัยที่ท่านได้เข้ามาอยู่ในร่มเงากาสาวพัสตร์ และอยู่ในช่วงที่ท่านกำลังฝึกอบรมจิตใหม่ๆนั่นเอง ครั้งนั้นท่านได้เผชิญกับความกลัวสุดขีดในชีวิต ท่านได้เผชิญกับอะไรนั้น ก็มารับชมรับฟังกันได้เลยค่ะหลวงพ่อชาสุภัทโท ท่านเห็นว่า พระภิกษุหลายรูปได้พากันไปปลีกวิเวก เพื่อฝึกวิปัสสนากรรมฐาน อบรมจิตกันในป่าช้ากันเสียส่วนใหญ่ ดังนั้นท่านจึงอยากจะลองเข้าไปปักกลด ฝึกวิปัสสนากรรมฐานดูบ้าง แต่ทว่าท่านก็รู้สึกหวาดกลัวอยู่ลึกๆ เพราะว่าท่านกลัวผีนั่นเอง เมื่อท่านพิจารณาดูแล้วก็คิดว่าเมื่อคนอื่นอยู่ได้ ท่านก็ต้องอยู่ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นท่านจึงได้ชวนโยมที่เป็นปะขาวคนหนึ่งไปเป็นเพื่อน แต่ปักกลดอยู่ห่างกันพอสมควร ในวันนั้นได้มีเด็กคนหนึ่งในหมู่บ้านเสียชีวิต ศพถูกนำมาฝังไว้ใกล้ๆกับที่ท่านปักกลดอยู่ และนอกจากนี้แล้ว ชาวบ้านยังได้เอาไม้ไผ่ที่ใช้หามศพนั้น มาทำเป็นฟูกปูคล้ายแคร่เล็กๆให้ท่านได้นั่งภาวนาอีกด้วย เมื่อพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า ความมืดได้เข้ามาเยือน หลวงพ่อท่านก็ยังคงบำเพ็ญสมณธรรมของท่านไปเรื่อยๆ กระทั่งดึกสงัด บรรยากาศเริ่มวังเวง ขณะนั้นหลวงพ่อชาท่านก็รู้สึกเกิดความกลัวขึ้นมาทันใด ความกลัวได้ผุดขึ้นมารุมเร้าให้จิตของท่านเกิดความหวั่นไหวตลอดเวลา ยิ่งเดินก็ยิ่งกลัว ใจหนึ่งท่านก็บอกตัวเองให้หยุดเดินและกลับเข้ามุ้งกลดเสีย แต่อีกใจก็คิดคัดค้านขึ้นมาบอกกับตัวท่านเองว่า ท่านจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาด ท่านจะเดินจงกรมของท่านต่อไป ความคิดสองด้าน สองจิต สองใจนี้ตีกันอลหม่าน โต้แย้งกันไปมา ยิ่งทำให้ท่านไม่มีสมาธิเอาเสียเลย แต่หลวงพ่อชาท่านก็ได้มีความอดทนอดกลั้น พยายามข่มใจไม่ให้ความกลัวที่ผุดขึ้นมานั้นเป็นฝ่ายชนะ สักพักใหญ่ๆ จิตของท่านจึงได้เริ่มสงบลง หลวงพ่อชาท่านเดินจงกรมไปถึงบริเวณหลุมศพของเด็ก ที่ชาวบ้านได้นำมาฝังเมื่อตอนเย็น ท่านไม่รู้ว่าเป็นเด็กผู้หญิงหรือผู้ชาย แต่ เมื่อท่านได้เพ่งมองไปยังที่หลุมนั้น ด้วยจิตที่เป็นสมาธิ จู่ๆท่านก็ได้รู้ได้เห็นว่าศพเด็กนั้นเป็นเพศชาย คืนแรก ของการบำเพ็ญสมณธรรมของหลวงพ่อชาท่าน ก็ได้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ทำให้ท่านเกิดมีกำลังใจขึ้นมากกว่าเดิม ว่าท่าน ได้เอาชนะความกลัวของท่านลงไปได้ ในเวลาต่อมาท่านจึงได้ถามเรื่องศพเด็ก ที่นำมาฝังนั้น กับญาติโยมที่มาถวายภัตตาหาร ว่าเป็นเด็กผู้หญิงหรือผู้ชาย ซึ่งโยมก็ได้บอกว่าเป็นเด็กผู้ชาย ซึ่งก็ได้ตรงกับที่ท่านได้เห็นตอนที่จิตของท่านเป็นสมาธินั่นเอง วันต่อมา ได้มีการนำศพของชายผู้หนึ่งในหมู่บ้านที่เสียชีวิตลงมาทำการฌาปนกิจในป่าช้า คือ การใช้ฟืนมาสุมแล้วก็เผาให้เห็นกันจะๆไปเลย เพราะป่าช้าแห่งนั้นไม่มีเมรุเผาศพนั่นเอง หลวงพ่อชาท่านได้เห็นตั้งแต่ต้นจนจบ และรู้สึกสลดสังเวชใจ เกิดความเบื่อหน่ายในสังสารวัฏ หลังจากเสร็จพิธีแล้วบรรดาญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิต ก็ได้พากันกลับเข้าสู่บ้านเรือนของตน บัดนี้ เหลือเพียงแต่หลวงพ่อชาท่าน ที่บำเพ็ญสมณธรรมอยู่เพียงลำพังภายในบริเวณนั้น กระทั่ง เวลาล่วงเลยมาจนดึกสงัด บรรยากาศรอบๆนั้นมีแต่ความมืดและวังเวง แต่หลวงพ่อชาท่าน ก็ไม่ได้มีความกลัวมากนัก ก็ยังคงเดินจงกรมสลับกับการนั่งภาวนา และท่านก็รู้สึกว่าการปฏิบัติของท่านนั้น ได้ก้าวหน้าขึ้นมากว่าคืนที่ผ่านมา เมื่อควรแก่เวลาแล้ว ท่านจึงได้เข้าไปในกลด เพื่อทำการภาวนาต่อ ขณะที่จิตของท่าน กำลังได้ที่เข้าสู่สมาธิ ทันใดนั้น ก็มีเสียงเสียงหนึ่งดังขึ้นมา สังเกตทิศทางของเสียงแล้ว ดูเหมือนว่า มันมาจากทางกองฟอนที่เผาศพ ของชายชาวบ้านผู้หนึ่งในตอนเย็นนั่นเอง เสียงนั้นมันกำลังเดินย่ำมุ่งมาทางกลดของท่านอย่างแน่นอน ทีแรก ท่านก็คาดเดาว่ามันอาจจะเป็นเสียงสุนัขหรือควายของชาวบ้าน ที่พลัดหลงเข้ามาในป่าช้าก็เป็นได้ แต่ เมื่อฟังไปฟังมามันกลับไม่ใช่เสียแล้ว เพราะมันเป็นเสียงฝีเท้าของคน เสียงนั้นดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามา ดึกสงัดป่านนี้ จะมีคนเข้ามาในบริเวณป่าช้าก็ไม่น่าจะใช่ และก่อนหน้านี้เสียงนั้น ก็เริ่มดังมาจากกองฟอนที่เผาศพ บัดนี้ ความกลัวได้ผุดขึ้นอีกครั้ง มันถาโถมเข้าสู่จิตใจของท่านอย่างหนักหน่วง และแล้วเสียงฝีเท้านั้น ก็ได้เดินมาหยุดยืนอยู่บริเวณหน้ากลดของท่าน หลวงพ่อชาท่านหลับตาแน่น คิดในใจว่า ตายเป็นตาย แม้จะเกิดอะไรขึ้น แม้จะมีอะไรมาทำร้ายท่าน จนถึงแก่ความตาย ท่านก็จะไม่ยอมออกไปจากกลดเป็นอันขาด ท่านจะขอยอมตายอยู่ตรงนี้ สักครู่เสียงฝีเท้านั้น ก็ได้ดังขึ้นอีก เหมือนกับว่า มันกำลังเดินวนไปมา รอบกลดของท่านอยู่นั่นเอง และแล้ว มันก็ค่อยๆเดินจากไป ดูเหมือนว่า มันกำลังมุ่งไปยังที่ปักกลดของพ่อขาว ที่ได้เดินทางมากับท่านในตอนแรก แต่แยกย้ายกันไปปักกลด อยู่ห่างกันพอสมควร ขณะนั้นหลวงพ่อท่าน ก็ได้ยินเสียงของพ่อขาวดังมา เหมือนกับว่า กำลังเผชิญอยู่กับอะไรสักอย่าง ที่น่ากลัว และแล้วเสียงฝีเท้านั้น ก็ได้เดินย่ำ ย้อนกลับมาทางกลดของหลวงพ่อชาท่านอีกครั้ง เสียงนั้นค่อยๆเดินใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ บัดนี้ มันได้มาหยุดยืนอยู่หน้ากลดของท่าน ระยะห่างคาดว่า ราวๆสัก1 เมตรก็ว่าได้ ซึ่งถือว่าอยู่ใกล้ท่านมากที่สุด ดีแต่ว่ามันไม่กระโจนเข้ามาในกลดของท่าน บัดนี้ความกลัวได้ผุดขึ้นมาในจิตใจของหลวงพ่อชาท่าน จนถึงขีดสุด เพราะท่านไม่เคยกลัวอะไรขนาดนี้มาก่อนในชีวิต ก็ว่าได้ ท่านลืมสิ้นทุกสิ่งทุกอย่าง แม้แต่บทสวดมนต์ที่ท่านเคยท่องบนภาวนาอยู่เป็นประจำ เพื่อป้องกันภัยอันตรายต่างๆ มือของท่าน ได้เอื้อมไปกอดบาตรที่อยู่ใกล้ๆนั้นอย่างไร้สติ บัดนี้ ท่านได้ยึดเหนี่ยวบาตรนั้นเป็นเพื่อนและที่พึ่งพิง ท่านเกาะบาตรเอาไว้แน่น แต่ความกลัว ก็ไม่ได้ลดน้อยลงเลย เมื่อความกลัวของท่านมันถึงขีดสุด คือที่สุดแห่งความกลัวสำหรับท่านแล้ว ท่านจึงได้ถามตัวท่านเองว่า ท่านกลัวอะไร ท่านก็ได้ตอบว่า กลัวตาย ท่านก็ถามตอบตัวเองไปมาว่า แล้วความตายอยู่ที่ไหน คำตอบก็คือ ก็อยู่ที่ตัวท่านเอง และถามต่อว่า แล้วเมื่อรู้ว่าความตายอยู่ในตัวท่านเองแล้ว ท่านจะหนีพ้นหรือ ท่านก็ได้ตอบว่า ท่านหนีไม่พ้น ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ใด ที่มืด หรือที่สว่าง จะอยู่คนเดียว หรืออยู่รวมกันเป็นหมู่คณะก็ตาม ก็ตายได้ทุกเมื่อเหมือนกัน เมื่อหลวงพ่อชาท่านถามตอบตนเอง จนรู้ว่าท่านไม่อาจหนีความตายพ้น จู่ๆ ความกลัวของท่านก็ได้หายไปจนสิ้น ราวกับว่าท่านได้เดินออกมาจากที่มืดมิดที่สุดในชีวิต แล้วได้พบกับแสงสว่าง เมื่อความกลัวของท่านหายไป ท่านก็รู้สึกว่า ผู้มาเยือนที่ยืนอยู่หน้ากลดของท่านนั้น ก็ได้หายไปด้วยเช่นกัน หลวงพ่อชาท่านได้เล่าว่า ขณะที่ท่านรู้สึกกลัวนั้น ทำให้ท่านปวดปัสสาวะขึ้นมา หรือถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็จะบอกว่ากลัวจนฉี่จะราดนั่นเอง ท่านว่าเมื่อกลัวจนถึงขีดสุด อาการปวดปัสสาวะนั้นก็หายไป กระทั่งทุกอย่างผ่านพ้นไป เมื่อท่านลุกขึ้นจากที่นั่ง แล้วจึงรู้สึกปวดอีกครั้ง และมีเลือดปนออกมา ท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร ในเมื่อมันก็เป็นของมันเช่นนั้นเอง ถ้าหากท่านจะตายก็ให้มันตายไปเสีย คืนนั้นหลังจากที่หลวงพ่อชาท่านหายจากความกลัวตาย และผู้มาเยือนแล้ว ลมฝนก็ได้ตกกระหน่ำลงมาอย่างแรง จนสบงจีวรและกลดของท่านนั้นเปียกปอนไปหมด ขณะนั้นท่านได้เกิดความน้อยใจว่า ขณะนี้ท่านเหมือนกับตัวคนเดียว เหมือนลูกไม่มีพ่อแม่ ต้องมาเผชิญชะตากรรมอะไรเช่นนี้ ทั้งเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลที่ผ่านมาอีกด้วย ในขณะที่ท่านเปียกฝนอย่างเดียวดาย ชาวบ้านชาวช่องเขากลับได้นอนหลับอย่างสบายกันอยู่ในบ้าน แล้วท่านเล่ามาทำอะไรที่นี่ ขณะนั้นความรู้สึกต่างๆสารพัด ทั้งความว้าเหว่ได้เกิดขึ้นมาในจิตใจของหลวงพ่อชาท่านพอสมควร แต่ในที่สุดท่านก็ได้ห้ามมันไว้ด้วยสติปัญญา ซึ่งท่านได้นำมาพิจารณาดู กระทั่งท่านก็ได้ค่อยๆสงบลงในที่สุด รุ่งเช้า ปะขาวที่มาด้วยได้มาถามหลวงพ่อชาท่านถึงเรื่องเมื่อคืนว่าท่านได้เจออะไรไหม เพราะทางปะขาวนั้นได้เจอกับสิ่งที่น่ากลัว จึงได้ขับไล่มันไปด้วยมีดหมออาคม หลวงพ่อชาท่านได้เลี่ยงที่จะตอบตรงๆ เพราะไม่อยากให้ปะขาวที่มาด้วยนั้นหวาดกลัว ท่านได้พำนักบำเพ็ญสมณธรรมอยู่ในป่าช้าแห่งนั้นเป็นเวลา7 วัน เนื่องจากท่านมีอาการไข้ขึ้นสูง ดังนั้นครูบาอาจารย์ของท่านจึงได้มานำท่านไปรักษาอาการ เมื่อหลวงพ่อชาท่านหายดีแล้ว จึงได้ออกจาริกธรรมต่อไป การเผชิญความน่ากลัวจนถึงขีดสุดของหลวงพ่อชาท่านในครั้งนั้น ประหนึ่งทำให้ท่านได้พบกับสัจธรรม ส่งผลให้การปฏิบัติของท่านนั้นก้าวหน้าขึ้นไปอีก กระทั่งการค้นหาโมกขธรรมของท่านนั้น ได้นำไปสู่ความสว่างไสว จนจบสิ้นชาติภพในวัฏฏะสงสารในกาลต่อมา เนื้อหาข้างต้นเป็นความเชื่อความศรัทธาส่วนบุคคล ที่ทางช่องได้นำมาเสนอบรรยายและเล่าสู่กันฟัง มาตาหามาเล่า ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้เข้ามารับชมรับฟังเรื่องราวต่างๆของทางช่อง ขอให้ท่านและครอบครัวมีความสุขความเจริญ แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายใดๆ ผ่านพ้นทุกวิกฤตปัญหาไปได้ด้วยดี พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ